อันนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้นะคะปลายทางนครนายกนะคะสิบเอ็ดกิโลนะคะแล้วเราก็จะมีแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆวันเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ เพราะน้ำตาลของเรานะคะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเลยลูกค้าค่ะ สั่งตรงได้เลยนะคะสั่งตรงได้เลย
กิโลละเท่าไหร่ฮะ
กิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ
หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งใช่ไหมฮะ
พร้อมส่งให้เลยค่ะหนึ่งร้อยบาทเราพร้อมส่งให้ลูกค้าได้เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นถุงละหนึ่งกิโลหรือว่าเป็นกระปุก
ถุงละหนึ่งกิโลค่ะลูกค้าค่ะถึงถุงละหนึ่งกิโลนะคะนมพองนะคะเหลือให้ถุงแค่นี้นะคะเพื่อที่จะได้ทำการจัดส่งให้ลูกค้าได้โดยสะดวกและก็ง่ายนะคะคุณลูกค้า
อืมถ้าแล้วถ้าเป็นกระปุกอะครับกระปุกละร้อยเหมือนกันใช่ไหมใส่กระปุกกิโลหนึ่ง
ถ้าเป็นกระปุกเหรอคะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าเป็นกระปุกกระปุกละหนึ่งร้อยแต่ว่าเรา
ครับ เสียต้องจ่ายค่าส่งเอง
คิดค่า ใช่ค่ะแต่ว่าเราคิดค่าบริการส่งคุณลูกค้าคุณลูกค้าออกค่าส่งเองค่ะแต่ว่าถ้าเป็นถุงแบบนี้นะคะเรานะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเราจะส่งให้คุณลูกค้าฟรี